สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมารีวิว Thane ก่อนและหลังปรับ patch วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ซึ่งวันที่อัดคลิปนี้คือวันที่ สิบ เมษายนนะครับ Thane ยังไม่ปรับ แต่ถามว่าปรับแล้วเก่งขนาดไหนครับ เรียกว่าตัวนี้อีกหนึ่งตัวที่เก่งขึ้นเยอะครับ เพราะว่าอันดับแรกก็เนี่ย passive ที่ เพิ่มพลังชีวิตตอนใกล้ตายอะครับ มันจะใช้ได้ถี่ถี่มากขึ้นครับ จากเดิมเนี่ย cooldown เก้าสิบ วินาที cooldown เปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบห้า วิครับ ดังนั้นเนี่ย fight ปุ๊บ ออกมา fight ครั้งหน้าจะได้ใช้ต่อเลยนะครับ ไม่มีหลงครับอันนี้ ถัดไป skill forward charge ก็คือท่านี้ฮะ เดี๋ยวผมอัปเกรดแป๊บนึง skill เนี้ย forward charge ครับ ข้อดีคือแรงขึ้นเยอะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ช่วยได้เยอะนะ จากเดิมไม่มี damage เลย ที่น่าสนใจคืออันนี้มากกว่าครับ ถ้า Avalon Fury หรือท่าทุบพื้นเนี่ยฮะ จะปกติหนืดเยอะอยู่แล้วนะที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อัพใหม่ครับ แก slow ไม่หนำใจครับ เป็น slow เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือแทบไม่ได้เดินเลยทีเดียวเนี่ย ตุ้มเนี่ยฮะ แล้วก็ cooldown ครับ ลดลงที่เวลต้นๆนะฮะ แต่ที่เวลเต็มก็เท่าเดิมครับหกวิหกวินาทีฮะ slow แล้วก็ Excalibur ครับ อ๋อแล้วก็สุดท้ายครับ skill ultimate Excalibur เนี่ยถ้าฟาดดาบเนี่ย ความแรงเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ เวลเต็มครับพันหนึ่งของใหม่เพิ่มมาสิบห้าให้สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดังนั้นก็แปลว่า Thane จะ ulti ได้แรงขึ้นครับ แล้วเป็น True Damage ด้วยคือ โดนเต็มๆฮะบึบอย่างเงี้ยฮะ เป็นสีขาวนะฮะ True Damage แล้วก็บวก damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ที่เสียไปของเป้าหมาย หมายความว่า ถ้าศัตรูเลือดบางๆจะตายแล้วเนี่ย เรากด Excalibur ฟาดไปนะครับศัตรูจะมีโอกาสตายสูงขึ้นมากครับ เพราะว่ามันแรงขึ้นตามเลือดศัตรูที่เหลือน้อยลง ยิ่งเลือดแบบเกินครึ่งหลอดแล้วเนี่ยฟาด Excalibur ไปมีหน้าหงายครับ แต่ข้อเสียข้อเดียวคือว่ามัน มันมันก็แรงอะ แต่ข้อเสียคือมัน ไม่ได้บวกมันไม่ได้แรงแบบคีของไอ้พวกสาย carry นะ แต่คือถ้าฟาดวันนี้ก็เหมือนกับมี carry ยิงหนักๆไปหนึ่งดอกครับ ดังนั้นการจังหวะใช้ให้ดีๆนะครับ ตอนที่ อัพ patch มาอ้อลืมบอกไปข้อหนึ่ง จังหวะที่ Thane ยกดาบครับ เดี๋ยวรอ cooldown หนึ่งปกติ patch นี้มันแก้ทางได้คือเห็น Thane ยก ปุ๊บ stun ได้อย่างเงี้ย แต่ patch หน้าครับ ยกดาบปุ๊บหมดสิทธิ์นะครับ ไม่ติดสถานะผิดปกติ stun ยกลอย slow ไม่ได้ครับผม ดังนั้นถามว่า Thane patch หน้ามาไหม บอกได้คำเดียวว่ามีลุ้นครับ เพราะมันจะกลายเป็นแทงที่ ทำ damage ได้ดีมากครับตัวนี้ คิดว่าเก่งอ่ะ เออ ใช้คำนี้ดีกว่า คือถ้ามันเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดมันอย่างนี้ได้อ่ะ เอา combo ในฝันเลยนะ พุ่งชนปุ๊บ slow หนืดแล้วก็ ulti อย่างเงี้ย มันได้แน่ๆครับ combo เนี้ย ปกติก็ใช้กันอยู่แล้ว patch หน้ามาคือ combo เดิมเพิ่มเติมคือแรงขึ้น และ slow หนักขึ้นครับ ดังนั้น ใครที่จะลองฝึก Thane ฝึกไว้นะฮะ ปรับ patch น่าจะได้เล่นกันบ้างแหละ ไม่ชัวร์ว่าระดับ meta หรือเปล่า แต่คิดว่าเก่งขึ้นเยอะครับ เล่นสนุกขึ้นด้วย ก็ขอจบการรีวิว Thane ก่อนและหลังปรับ patch แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อน สวัสดีครับ